สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะว่า คนที่ทำวิดีโอชื่อเมย์แล้วก็เป็นคนเขียนบทความลงในเว็บ Appstunt ก็คือวันนี้จะมาแนะนำ รีวิวเกมที่มีชื่อว่า Crossy Road นะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูใน App Store กันก่อนเลย ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคก็กดเข้าไปหาที่ App Store อยู่ไหนล่ะ ฮัลโหล แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Crossy Road Crossy Cross ที่แปลว่าข้าม แล้วก็ Road ที่แปลว่าถนน ก็ไม่เจอ โอ้ เราลืมคำว่า C Crossy Road เจอแล้ว คือเราก็ได้โหลดไปแล้วนะคะ ก็ไปดูที่ว่าประมาณว่ามันเป็นหน้าตาประมาณไหน คือมันก็เหมือนมีเป็นตัวไก่ๆ แล้วก็ ให้ข้ามถนน อะไรแบบนี้ โอเค เราก็เข้าไปดูที่เกมกันเลยดีกว่า โอเพนเลยค่ะ จีสรอแป๊บนึง มีเสียงด้วย เวลาเริ่มเกมก็คือ ให้กดแตะไปมันก็คือนับว่าเริ่มเกมเลยนะคะ นี่เราก็จะเริ่มกดแตะเข้าไป แซบ ชิบชิบชิบ ก็คือให้กด อย่างนี้ก็คือเดินหน้าใช่ไหมคะ ก็คือ แตะเข้าไปที่หน้าจอมันก็คือเท่ากับกระโดดหนึ่งที กดอีก อย่างนี้ก็อะตายแล้วแม่เจ้า โอเคเริ่มใหม่ <laughs> โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ใจเย็นใจเย็นเบ้เบ้ นี่เราจะมาทดลองตายให้ดูให้ครบ15 ครั้ง <laughs> โอ้ไม่ นี่เราก็จะกระโดดผ่านท่อนซุงและอะไม่อะ รอดรอดคือถ้าเกิดว่าสไลด์ก็คือเหมือนแบบไปข้างซ้ายข้างขวาก็เลือกสไลด์เลย ไอ้สีแดงๆก็โอ้ไม่ทันนะไอ้สีแดงๆที่รางรถไฟก็คือมันจะเป็นสัญญาณเตือนว่าแบบว่ารถไฟจะมาอะไรแบบนี้ โอเคเราเริ่มใหม่เราจะลองตายให้ครบทุกรูปแบบ จริงๆเหมือนจะกระโดดผ่านท่อนสูงนี่มันจะง่ายๆมากๆเลยแต่ว่ามันก็จะมีแบบโอกาสตายสูงมากเช่นกันโอ เคโอเค ต้านกระโดดชนรถเก่งสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปตกน้ำ อ้าว ไม่ทันตก ตายก่อน โอเค เดี๋ยวไปตกน้ำค่ะ น่าตกน้ำ แล้วก็ สไลด์ไปแล้วก็เก็บคอย อ้าว ไม่ทันตกน้ำอีกแล้ว ไม่เป็นไร เรามีโอกาสตายได้หลายรอบมากมาย โอ้เราจะไปตกน้ำอ่ะบ่อน้ำอยู่ไหน โอเค มาแล้วน้ำ นี่คือตกน้ำให้ดูเลย ชัดๆ โอเค ต่อไปก็จะเป็น นี่คือแบบว่าไหลลงไปเหมือนแบบไหลทาง ไอ้เส้นขาวๆเนี่ย ก็คือเหมือนแบบเป็นจุดสิ้นสุดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราลอยมาตามไอ้ขอนไม้เนี่ย แล้วเลยถึงเส้นขาวแล้วก็ตายแน่แล้วอะไรแบบนี้ โอเค เราเริ่มใหม่ ต่อไปเราจะไปตายด้วย วิธีไหนดี จริงๆมีหลายอย่างมาก คือลองตายมาเกือบหมดแล้ว โอเค เก็บเหรียญหน่อย นี่แน่ คือแบบยกตัวอย่างเช่นว่ากดแบบเบิ้ลเกินไปอะไรแบบเนี้ย ตายอีกแล้ว มันแบบว่าเราวางแผนว่าเราจะกด3ครั้ง อย่างเช่น ถ้าอันเนี้ยเราจะกดต้องกด1 2 3 4 ก็คือจะไปอยู่ตรงกลาง 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย มันก็แบบมีโอกาสตายสูงถ้าเกิดว่าเรากดเบิ้ลเกินไปอะไรแบบนี้ เราเริ่มใหม่เริ่มใหม่ แล้วก็มีอีกอย่างที่ตายก็คือแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยตัดสินใจไม่ถูกอ่ะ จะไปไหนดีรอเวลาอยู่ เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงนะ โอเค อย่างเช่นว่าตรงนี้ โอเค เราหยุดแค่ตรงนี้ แล้วเหมือนแบบ ข้ามยัง ข้ามดีไหม อะไรแบบนี้เรายังไม่รู้ แล้ว หน้าจอมันก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเหยี่ยวมันก็จะมาคาบไป อันนั้นก็คือตาย โอเค ต่อไปนี้ก็คือเสมือนว่า จบแล้ว <laughs> เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อไป อันนี้ก็คือเป็นคะแนนที่ได้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนพอจุดจุดหนึ่งมันก็จะให้ free gift มา มันก็จะเหมือนแบบนับเวลาไม่ได้ว่าเราทำคะแนนดีแล้วมันจะ free gift อะไรเงี้ย อย่างเช่นอันเนี้ยได้ 12 แต่มันก็จะมี free gift มา แล้วก็กดเข้าไปที่ gift เย่ แล้วมันก็จะมีของรางวัลให้ กดแตะเข้าไป ได้มา 110 นี่ แล้วก็อย่างตัวของทางเว็บเองก็ได้สะสมไว้ตั้ง 400 กว่าแล้ว เพิ่งโหลดมาเมื่อวานเล่นได้ไม่กี่ครั้งเอง โอเค แล้วนอกจากนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบว่าเอา gift ไป win prize ก็นี่ แล้วเราก็จะสล็อตไป ใครอยากเล่นก็เล่น ซึ่งเราไม่เล่นนะคะ โอเค ต่อจากนั้นก็มีอะไรอีก ก็ Hall of Fame เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นั่นแหละ เป็นต่อกับเชื่อมต่อกับทาง Gmail อะไรแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีเพื่อน เราก็เลยอยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วก็ได้คะแนนสูงสุด เอ้ย ไม่ดี อันนี้มันคือเป็นโซเชียลที่หมายถึงว่ากับเพื่อนของเรา แล้วก็ไปดูที่ all คือ all มันเท่าที่ดูแล้วก็คิดว่ามันน่าจะคะแนน top สุดคือประมาณ 2,000 ก็คือคนที่อยู่ 2,000 ก็คือจะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะเต็มไปหมดซึ่งไม่ใช่เราเพราะเรายังไม่ได้คือ โอเค กลับไป แล้วนี่ก็เป็นเมนูต่างๆ คือ มันก็เลือกได้ว่าจะ mute ไหม เสียงก็เงียบไป แล้วก็มีกดดูเครดิต no shadow no shadow คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน กลับมาดูสิ อะไรคือ no shadow ไม่รู้สึกถึงเลย อะไรคือ no shadow หรือขึ้นรู้สึก แต่ไม่ค่อยรู้สึก โอเค กลับไปเปลี่ยน no shadow แล้วก็เลือกเปลี่ยนภาษาได้หลายภาษา ไม่มีภาษาไทย แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ พื้นฐาน ก็ restore purchase ไม่รู้ค่ะ โอเค แล้วเราก็ออกเป็นอันจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ เอ้ยต้องพูดอะไรแค่นี้แหละ พอแล้วพอแล้ว จบแล้ว จบแล้ว กดออก